เขียนชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดว่าไปสิจำได้ป่ะท่านเอง
เอาชื่อใหม่ชื่อเก่าวะ
เอามาใส่เข้าไปเถอะ เขียนไปเลย ใส่ตึงตังตึงตังเลย อืม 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 อืม
ศาสลานั่น
อืม อืม
มานากา ทอทง
อืม อืม
นอนูสอา
อืม
สอเสือ
อืม
ทอทหารทอธง
อืม ครับ
กรัน พันธนาสิทธิ์
เอาเป็นว่าฟังให้ดีนะ ผมเห็นแค่นี้นะฮะ ผมจะบอกว่า ไอ้ที่มันสั่น มีนิดนึง เพราะอะไรผมจะดูตัวหนังสือมันไม่ขาด ครับแต่มันขยับนิดนึง
ใช่มันช้า
ครับมันช้าช้าไม่เป็นไร
ขยับ ธรรมดาเขียนสวยกว่านี้ธรรมดาแต่ไม่ไหว
มันจะเร็วกว่านี้อีก ใช่ อันนี้ มันแค่ช้า เพราะอ่านออกอยู่แล้วนะนิติพงษ์ พันธนาสิทธิ์
ใช่ครับ
นะมา
ใช่
แปลว่าเขียนเองคนอื่นอ่านได้
นี่
ก็แปลว่าใช้ได้
ใช้ได้ครับ
แต่มันช้า
มือมันช้ามันไม่วิ่งเหมือนก่อน
ใช่ไม่แต่ก่อนถูกต้องโอเคนี่ก็ถือว่าใช้ได้แล้ว
นี่เส้นประจำนะถึงได้ขนาดนี้ ถ้าอย่างอื่นไปไม่รอดแหละ สะกดไม่ค่อยถูก
เออ
ลืมสะกดหมด
ครับ
อันนี้ประจำ ก็เลยทำได้
อ้าวต่อไปวันเดือนปีเกิด เกิดวันอะไร
วัน
เดือนอะไรปีอะไร
เกิดวันอาทิตย์
อ้าวไปใส่เข้าไป วันเดือนปีเกิด
วัน
วันอาทิตย์ว่าไป
ทิศไหนวะทิศเตาเตา
กดเข้าไปเลยจำได้เท่าไหร่ใส่เข้าไปเท่านั้น
เตาเตายอยากรัน ทิศ ยาวตามบัตร5 เมษาย
อืม อืม
นยน ยนมีอะไรมั้งแค่นี้นะ
เออ
เมษายน
พศ
เดือนพ.ศ. 2495
เอาเลยใส่เข้าไปเลย
2495
นั่นแน่โอเคดูสิ วันอาทิตย์ที่5 เมษายน 2495นี่เข้าท่าไป
อ่านได้นะ
ใช้ได้ใช้ได้
ครับ
แนวเขียนยังตรงเห็นไหมเนี่ย
อ๋อแนวเขียนตรง
แนวเขียนยังตรง ถือว่าใช้ได้ครับแนวเขียนตรงแม้ว่าจะเชิดไปหน่อยเนี่ยก็ถือว่าตรงนะเนี่ย นี่ถือว่าตรง
ภาษาอังกฤษยังเขียนได้เลย
ครับ
ชื่อ
ใช้ได้
นามสกุล
ทีนี้มาถึงอีกอันหนึ่งทีนี้ต่อไปนะ ต่อไปนี้ยิ่งดี <coughs> ไปนี้ยิ่งดียิ่งดีมากกว่าเดิมด้วยครับ
อ้าว
ตกลงชาหายยังมือชาเท้าชาหายยัง
มีอีก เบา
เบาหรือหาย
หายแหละ
หายหรือเบา
มันเบาก็คือหาย
หายกี่เปอร์เซ็นต์
หาย
คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ได้ไหมกี่เปอร์เซ็นต์
10% 40%
40เหรอ
ยังไม่ถึง5
เอางี้ดีกว่า จาก10นะ
จาก10
แปลว่าเวลามันชามัน10เนาะ
ครับ
ไอ้ชาหายไปเนี่ย มันหายไป เท่าไหร่ จาก10
จาก10ใช่ไหม หายไป70
หายไป7
โอ้ยหายไป7
ใช่ไหมล่ะ
เหลือ30
ถ้า7ถ้า7ก็คือหายไป 70%
เหลือ3
เหลือ30ใช่ไหมประมาณนั้นหรือเปล่า
ประมาณนี้
แน่ใจนะ
แล้วแน่ใจ
โอเค แน่ใจใช้ได้
มันเลยครึ่งเนาะ
ครับโอ้โหเลยครึ่งสิครึ่งมัน50เอง
เลยครึ่ง ประมาณเอา
เอานะดูจะให้มันไปหา99 95ขึ้นนะครับ
นะครับ
จะให้มัน95ขึ้นนะ โปรดสังเกต ตอนนี้มันจะเข้าไปเรื่องทางด้านระบบประสาทระบบไฟฟ้าของร่างกาย มันจะตึบตึบตึบผมจั
อ๋อ
บเองนะเนี่ย
ครับครับครับ
ลองจับดูสิ ตึบตึบจับตัวหัวแหลมๆนั่นเลย จับเดียวกัน จับแบบเดียวกัน จับไว้เหมือนกันเนี่ยผมจับให้ดูก่อน
ไม่ช็อตนะ
ไม่ช็อตถ้าช็อตผมก็ตายสิ
อ๋อ
ใช่ไหม ใช่ไหม ตึบตึบแค่เอง
โอ้
มันแค่ตึบตึบ
มันช็อต
เฮ้ย มันแค่ตึบตึบ
โอ้
เอ้า
โรไฟฟ้า
แล้วผมทำไมไม่เป็นไรอ่ะ
โอ้ไปจับฝั่งโน้นผมจับทางปลาย
เอาคนละข้างก็ได้อ่ะ เอาคนละข้างกัน
โอ้
จับไว้นะ จับไว้ จับไว้เลย ไม่ใช่จับตรงนี้สิ จับ
ไม่
จับไปเถอะไม่เป็นไรหรอก
มีแต่กลัวทั้งกลัวทั้งกลัว
ตึบตึบไหม
ตึบ
มีไหม มีตึ๊บไหม
ก็เงียบไปไหนอ่ะ
ไม่มีนะจับไว้นะ
ไม่มี
ตึ๊บตึ๊บไหม
โอ้ใช่ใช่ ตึบแล้ว
เป็นไง
ตึบแล้ว
แค่นี้พอไหม
พอ
พอนะ หายใจไว้ทีนี้ มีที่หายใจทั้งหมดจะดีเองร่างกาย ครับแค่นี้แหละครับ มันผ่านตัวผมไง
อ๋อ
พลังในตัวผมเนี่ยมันเข้าไปตรงนั้น
ใช่ โอ้ใช่
มีที่สูดหายใจเองครับมันจะเบาหัวเอง มันเป็นมหัศจรรย์ไปแล้วตอนนี้ครับ มือเนี่ยหายสั่นเลยนะครับบอกให้ทราบว่า เอาเปลี่ยนมือ นั่นแหละ
โอ้
นั่นแหละ ตึ๊บเหมือนเดิมไหม
ตึบเหมือนเดิมตึบเหมือนเดิม
นั่นแหละนั่นแหละ
นี่
เห็นไหม
คือพลัง
ใช่ใช่นี่คือพลังนะ
อ๋อ
นี่พลังลุงงอกนะให้รู้ไว้ นี่แหละคือพลังลุงงอก ลงมือขวากำเหยียดกำเหยียดสิมันจะคล่องตัวมือขวา นะกำเหยียดกำเหยียด กำเหยียด นั่นนั่นนั่น ทำมือมา ไม่รู้สะบัดมือไปมันจะอ่อน นั่นแหละทำให้มันอ่อนๆนั่นแหละนั่นนั่น นั่นแหละ ทำให้มันมือเหมือนไปทำอะไรเหมือนเด็กๆนั่นแหละ อย่าไปนั่งตัวแข็ง แค่นี้นะฮะแต่จะมีผลของร่างกาย นาน มันจะคลายออกคลายออกมันเอง ใช่ไหม
หนึ่งนาทีแล้วนี่
รู้สึกคลายออกคลายออกไหมล่ะ
คลายอยู่
เห็นไหมมันจะเบา มันจะคล่องตัวคล่องมือนั่นเอง ใช่นะ
ใช่
เอาสลับข้างมืออีกทีนึง อันนี้เหมือนกันทางมือซ้ายกำเหยียดกำเหยียดนั่นแหละสะบัด ให้มันอ่อนนั่นเองครับอย่าให้มันแข็ง เห็นไหม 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 ต่อไปยืนทีนี้ครับ เอายืน
ยืนจับด้วยใช่ไหม
จับไว้ เอาแต่สะบัดเนี่ยแข้งขามันจะเบาไปหมด มันเป็นมหัศจรรย์แล้วเวลาเนี่ย ชัดๆเลยล่ะครับชัดมากๆด้วย มีแค่นี้ นี่แหละคือพลังของลุงงอก
ครับ
แปลว่ามันต่อกันครบวงจรแล้ว
สบายได้แล้วเนี่ยนะ
ต่อไปเวลานอนไม่กระตุกแน่นอน
อืม
จำไว้ให้ดี จะนอนสบายเลย
ขอบคุณมากถ้าอย่างนั้น
ดีไปดีอยากจะให้นอนที่นี่ถ้าเป็นไปได้นะ
<laughs>
แล้วจะหมอนให้นี่นอนโซฟายาวๆนี่แหละ หลับไปเลยประมาณสักครึ่งชั่วโมง
อืมครับบ้าน
เอาจริงๆไม่ได้พูดเล่น เนี่ย
มันไม่รับง่ายอย่างนั้นสิ
โอ้เมย มัน อยู่ที่นี่มันหลับง่ายหมด ใช่แต่ก่อนมันไม่ง่ายแล้วต่อไปมันได้ง่ายแล้ว
โอเค
ชัดเจนไหมครับ ก้มเงยอย่างนั้นไปหน้าสิครับ คอเคอที่มันจะอ่อนฮะมันแข็งมันจะอ่อนลิ้นเลิ้นเนี่ยอ่อนหมดแหละ อ้าปากโยกขากรรไกรดูสิครับ
ปาก
โยกขากรรไกรคล่องตัวไหม เวลาเคี้ยวเวลากลืนน้ำอะไรต่างๆพวกนี้ ลิ้นเลื้อนพวกนี้มันจะคล่องตัวหมดแหละ นี่แหละคือพลังงานบริสุทธิ์เวลามันผ่านแล้วมันจะเป็นไฟฟ้าสถิต ต้องเข้าใจให้ได้นี่คือของใหม่เอี่ยมของโลกใบนี้
อืม
คอเคอเบาไหม ตาเตอสว่างดีไหม
สว่าง
นั่นนะครับ ใช่เนาะ
ใช่ใช่
นานละนะเห็นไหมมันจะคล่อง ใช่นะคล่องตัวนะ
ครับ
อย่างเงี้ย มันจะสบาย มีแค่นี้นะ ลองนั่งซะทีนี้ครับ อันนี้จะดีอีกโอ้โหอันนี้สุดยอดดีเลยเนี่ย รู้สึกไหมครับ ยิ้ม
อุ่นๆ
อุ่นๆรู้สึกไหม
แต่ไม่กระตุก
อันนี้ยิ่งดีฮะ หมอสาวว่าโทษ
มันไม่กระตุก
นี่ยิ่งดีรับรองได้เลย แค่นี้ครับ มันจะเบาหัวไปมากเลย เหมือนไม่มีหัวอะไรเลยพี่ <laughs> มันเบาเกลี้ยงไปหมดแล้ว นี่คือความมหัศจรรย์ไปแล้ว นะอ้าว ครั้งหนึ่ง อ่า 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 นะให้สังเกตดูว่า ต่อไปมันก็สบายทั้งหมด โอเคนะ
ครับ
สบายทั้งหมดแน่นอนนะฮะ นั่น แค่นี้จบข่าวเลย
จบข่าวเลย
ครับ ได้คนใหม่แล้ว จาก72เหลือ60 <laughs> เดินได้สบายเลย โอเค
โอเค
นะเอาไว้คราวหน้าเจอกัน
ครับ
นะ วันไหนว่างๆก็พากันมา
นี่แหละก่อนจะมาได้ ต้องอนุญาต
ปีแล้วเนี่ย
ไม่มีรถมา
แล้วก็ปีเดือนนี้แหละมาปีวัน
นั่นแหละ
มีนา นี่ก็5 มีนา
ไม่เป็นไรแล้วท่านใจโคหน่อยเดียวเอง
ถวายซอง
นะไปนั่งให้สบายเลยเฮ้ย